อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนการตี B นะครับ ในด่าน Dust ทู นะครับ แล้วก็ Movement ที่ดีครับว่าควรทำไงอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะมาเริ่มสิ่งที่คลาสสิกที่สุดก็คือการ rush B โอเค rush B แล้ว B rush ไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด การ rush B นะครับ ต้องดูราวด้วยครับ แนะนำว่าควรจะเป็นราวปืนพก หรือไม่ก็ เอส เอ็ม จี ที่ฝั่งนู้น Eco แต่ถ้าเกิดว่ามีกลเต็มเนี่ย เราไม่ควรจะ rush B โอเคนะ สำเนียงไม่ได้เลย rush B เนี่ย อ่ะสมมติรอบแรกครับ รอบปืนพกรอบรอบปืนพกก่อนก็ รอบปืนพกกับรอบกลสั้นเนี่ยครับ จะไม่ต่าง จะไม่ต่าง คือไปก็แนะนำแห่ไปห้าเลยแล้วกันนะ นะครับเราจะ smoke วิ่งไปก่อนปุ๊บ smoke ครับปา smoke ไป อาจจะแฟดไปหนึ่งลูกแบบนี้ปุ๊บ โดนครับ คือเวลาแฟดนะครับ เวลาปาแฟดดิ้งพื้นนะครับปาใกล้ๆตัวนะ ไม่ใช่แบบปาไกลๆปาไกลมันจะไม่ค่อย มันไม่ คือมันก็มันก็มันก็กระเด็นไปถึงนะแต่ผมว่ามันไม่สวยอะแล้วประสิทธิภาพมัน มันน้อยกว่าเนี่ยปาใกล้ตัว คือเมื่อกี้ก็ใกล้ไปเนี่ย ประมาณแบบประมาณตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมันจะแบบย้อยกว่า หรือไม่ก็เนี่ยปลาอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็ปลาแบบชิ่งก็ได้ครับ ถ้าจะรัดบีนะปลาชิ่งอย่างนี้หันหลัง หรือไม่ก็ปลาแบบ ถ้าเกิดแบบฝั่งนู้นมาช้าใช่ไหมปลาอย่างเงี้ย อย่างงี้ก็ได้เห็นปะปลาไปด้านซ้ายอะแต่ถ้าเกิดฝั่งนู้นมาเร็วใช่ไหมเราง้าง smoke อยู่เงี้ยแล้วแบบเรามาถึงตรงนี้แล้วอะมันก็จะอาจจะปาดเราได้นะนี่ก็ได้ ถ้ามันมาช้าก็เล็ง window กับ B door แล้วถ้าเกิดมันมาถึงก่อนเราก็อาจจะถึง site แล้วก็ได้แล้วแต่ครับ แล้วแต่จุดเกิดของฝั่งนู้นด้วยโอเคเนาะก็ rush B ก็มีประมาณนี้ครับอ่ะก็ปา smoke ไปก่อน จะแฟดอย่างนี้ หรือว่าแฟดอย่างนี้หันหลัง หรือไม่ก็แฟดอย่างนี้ก็ แล้วแต่ครับ แล้วแต่แล้วแต่ถนัดเลย จริงๆนะ แล้วแต่ถนัดเลย แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่โอกาสด้วยแหละ ถ้าเกิดมันมาช้าหน่อยก็ปาอย่างนี้ก็ เราจะได้ไม่ต้องหันหลังด้วยไงบางทีขี้เกียจหันหลังครับแต่ส่วนมากก็ปาปาง่ายๆครับ ตรงๆนี้ก็ได้ เออ แต่ผมชอบปาแบบแรกนะ หมายถึงแบบชอบชอบเพราะว่ามันมันมันย้อยสวยดีอะไม่ใช่ มันดูมันดูเก่งดีอะ หรือจะปาปาชิ่งนี้ คือแบบ ปาชิ่งนี้ก็ได้แล้วแต่หันหลัง แต่ปาชิ่งมันดูธรรมดาไปคือมันก็จริงๆมันก็แบบประสิทธิภาพมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แหละถ้าพูดถึงอะนะ ก็อ่ะรัด B เสร็จแล้ว ต่อมาครับ ถ้าเกิดเราไม่รัด B ล่ะ อันดับแรกครับ ถ้าเกิดว่าเหลือหนึ่งต่อหนึ่งอะไรเงี้ย คือเราก็ย่องย่องย่องไปตรงๆเลยก็ได้นะ ถ้าเหลือหนึ่งต่อหนึ่งอะ ไม่ต้องปะคือเราต้องดูเกมด้วยครับ B เนี่ยมันต้องดูเกม ถ้าเกิดแบบเหลือห้าต่อห้าเดินเดินไปอย่างเงี้ย เดินเดินไปอย่างเงี้ย ยังไงก็ตายครับ หรือปาไปอย่างงี้ไงก็มันอยู่หลังตรงเนี้ย ไงเราก็เสียเปรียบ เพราะมันเราเห็นแค่หัวมันโอเคเนาะ หรือถ้าเกิดปาไปตรงนี้ปุ๊บ ไอ้ตรงนี้ปิดเมกก็จริง แต่ op อะถ้าเกิด op มีอยู่ตรงนี้ มันก็จะสอยแล้วร่วงเหมือนกัน เพราะนั้นก็คือรัดรัด B เนี่ยเราควรจะแบบให้เพื่อนตี mid แล้ว แล้วเราค่อยเข้า B ไป support ทีหลังโดยการแบบ smoke นี้ปุ๊บ แล้วก็แฟดออกไปก็ได้ อาจจะย่องตรงนี้ก็ได้ เพื่อไม่ให้มันรู้ว่าเราเข้ามาแล้ว สมมติว่าเล็งเช็คตรงนี้ครับ มีอยู่กล่องกลางเนี่ยแหละ ไม่ก็ window แต่ window ถ้าเกิดเพื่อนเจาะวินไปแล้ว window ก็ไม่มีครับ น่าจะมีความเป็นไปได้สูงว่าอยู่กล่องใน site เนี่ยแหละครับ โอเคเนาะ ก็ ไม่ยากครับ จริงๆ rush B ไม่ rush B ก็ต่าง คือ B คือ B ก็เข้าก็แค่ปา smoke แค่ปา smoke เงี้ย เพื่อมันปิดกล่องตรงนี้ ปิดกล่องกลางเพราะว่ากล่องกลางเราจะเสียเปรียบมาก ถ้าเกิดแบบมันนั่งอยู่ตรงเนี้ย เราจะเห็นแค่หัวมัน เห็นไหมอย่างนี้มันก็ฝั่งนู้นก็ไม่เห็นแล้วละ แต่ถ้าเกิดเป็น snipe อะครับ snipe เราเรียกจะเข้าอะ ก็ถ้าเกิด snipe อยู่กล่อง snipe นะ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่กล่องนี้นะ ถ้าเกิดอันนี้คืออยู่ สมมติเราแบบเราเล่นใช่ไหมเราก็พลิกเช็คกันอ๋อเชี่ยอยู่ตรงนี้นี่ว่า ถ้าเกิดแม่นจริงก็ป๊ะ ป๊ะแต่ส่วนมากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตายครับ ถ้าเกิดอยู่นี้ก็นี่ครับ ปาไป นั่ง นั่งหรือยืนก็ได้นะไม่จริงก็ไม่ผลเนี่ยประมาณเนี้ย ปาไป เออนั่งดีกว่า คือมันอาจจะติดเหลี่ยมตรงนี้ไงนั่งแล้วก็ปา มันก็จะปิดกล่อง snipe ละ ตอนนี้คือแบบที่เราไม่มีแฟดนะ โอกาสเสี่ยงที่ op จะ peek มาได้นี่ก็มีสูง แต่ถ้าเกิดเรามีแฟดล่ะครับ มีแฟดแล้วก็แฟดไปก่อน สมมุติเรารู้มี op flash ปุ๊บ op แม่งก็ก้ม ปุ๊บ แฟดแตกปา smoke ปุ๊บ ถอยกลับมา เคลียร์ปิดหมด ปาไฟกล่อง snipe เรียบร้อยอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันเล่นสองหนึ่งสองอะตรงกล่อง snipe ถึงถึงมันโดนไฟโดนหาอะไรไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดมันอยู่ตรงคาหรือไม่ก็อยู่ตรงเนี้ยแม่งก็ยิงเราตายอยู่ดีมันแบบบีถ้าเกิดเล่นสองหนึ่งสองอะไม่น่าเข้า ยังไงก็ไม่น่าเข้าครับ โอเคเนาะถ้าเกิดมี op กล่อง snipe ถ้าเกิดมีตัวเดียวนะถ้าเกิดมีตัวเดียวแฟดไปก่อนลูกนึง มันจะปิดตา ปา smoke อย่างนี้เลย มันจะปิดหมด แต่ลูกหนึ่งโอ้ คือเราต้องไวนิดนึงนะ ไม่งั้นออฟมันขึ้นมาสองพัน อ่า แล้วก็ทีนี้ก็สบายครับ ออฟมันไม่เห็นอยู่แล้ว ปาไฟ ปานู่นปานี่แล้วแต่ครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ แต่เล่น สองหนึ่งสอง ยังไงก็ ไม่ work ที่จะเข้า B และไม่ได้เข้า mid เล่น สองหนึ่งสอง ก็อาจจะเข้า mid ก่อนก็ได้ โอเคเนาะ แต่ถ้าเกิดรัด B ก็แนะนำรอบปืนพก หรือไม่ก็รอบแบบ Tec-nine รัด B แบบเรา eco เนี่ย Tec-nine เกาะรัด B นะมีออฟเงี้ยแม่งก็ล่วงครับ กล่อง snipe เนี่ย ถ้าออฟแม่งไม่โหดมากอะนะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ การเข้า B แต่ B ไม่แนะนำให้เข้าในรอบปืนกลนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าฝั่งนู้นมันเล่น สองหนึ่งสอง ก็ตามนั้นแหละ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ใครชอบก็กดติดตามด้วยแล้วกันเนาะ กด subscribe ไว้ด้วย เวลามีคลิปอะไรใหม่ๆ จะได้แบบเห็น ส่วนใครจะรับ ไม่ใช่รับ ส่วนใครจะแบบ boost rank ก็ติดต่อมาที่ เฟซบุ๊ก inbox มาได้เลย โอเคนะครับ หรือถ้าเกิดมีปัญหาสงสัยอะไรอย่างเงี้ย ก็ inbox มาถามได้ครับ ไม่ไม่กัด โอเคเนาะ ใจดีมาก ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ